สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวกับ ตำมะเขือนะเจ้าตำมะเขือเป็นสูตรของทาง อืม แซ่บ เลยตุ้ยตุ้ยแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะคุยเลยนะคะเขาเรียกคุยไปเลยนะคะนี่ อืม หอมแดง ยอดผักกระถินก็มีนะทุกคน แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อืม อร่อย เข้ากัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวกับ ตำมะเขือนะเจ้าตำมะเขือเป็นสูตรของทางด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะกินกับแคบหมูให้เพื่อนๆนี่ แซ่บมากค่ะทุกคนเป็นคู่กันมากๆเลยนะคะแคบหมูกับตำมะเขือนะคะคำโตๆเลยอร่อยมาก อืม ยอดผักกระถินก็มีนะทุกคน แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อืม อร่อย เข้ากัน อืม อร่อยมาก หอมแดง หน่อหวายมะเขือมะเขือเราก็จะนำไป ย่างให้สุกนะคะทุกคน แล้วก็ปอกเปลือกออกแล้วก็เอามาตำ อืม แซ่บ อร่อยมาก อืม ด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะกินกับแคบหมูให้เพื่อนๆนี่ แซ่บมากค่ะทุกคนเป็นคู่กันมากๆเลยนะคะแคบหมูกับตำมะเขือนะคะคำโตๆเลย หอมแดงก็จะมีความหวาน อืม แซ่บ แซ่บ บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวไปทานข้าวต่อก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ทานกับข้าวเหนียวนะคะทุกคน ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือแล้วนะคะ ข้าวเหนียว ตักไปอร่อยมาก อืม ของภาคเหนือนะคะ กับข้าวอร่อยๆค่ะ วันนี้เรากินกับ แคบหมูนะคะทุกคน แคบหมูตักไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน กินกับข้าวเหนียว อร่อยมากทุกคนมา อืม อร่อยมาก อืม เลยตุ้ยตุ้ยแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะคุยเลยนะคะเขาเรียกคุยไปเลยนะคะนี่ อืม หอมแดง หอมแดง นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ หน่อหวายก็ไม่ต้องใส่หน่อหวายก็ได้นะคะแต่ว่า เราชอบใส่หน่อหวายจะมีความขมนิดๆอร่อยค่ะ หอมแดงก็จะมีความหวาน ยอดผักกระถินก็มีนะทุกคน แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อืม อร่อย เข้ากัน อืม แซ่บ ด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะกินกับแคบหมูให้เพื่อนๆนี่ แซ่บมากค่ะทุกคนเป็นคู่กันมากๆเลยนะคะแคบหมูกับตำมะเขือนะคะคำโตๆเลย อร่อยมากทุกคนมา อืม อืม แซ่บ หอมแดงก็จะมีความหวาน อร่อยมากทุกคนมา อืม ตำมะเขือใส่ หน่อหวายด้วยนะคะควรจะมีความขมนิดๆ อืม แซ่บ แซ่บ บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวไปทานข้าวต่อก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะทุกคน อร่อย อืม อร่อยมาก นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ หน่อหวายก็ไม่ต้องใส่หน่อหวายก็ได้นะคะแต่ว่า เราชอบใส่หน่อหวายจะมีความขมนิดๆอร่อยค่ะ อร่อยมากทุกคนมา อืม ทานกับข้าวเหนียวนะคะทุกคนขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมือแล้วนะคะ ข้าวเหนียว ตักไป อร่อยมากทุกคนมา อืม หอมแดงก็จะมีความหวานด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะกินกับแคบหมูให้เพื่อนๆนี่ แซ่บมากค่ะทุกคนเป็นคู่กันมากๆเลยนะคะแคบหมูกับตำมะเขือนะคะคำโตๆเลย นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ หน่อหวายก็ไม่ต้องใส่หน่อหวายก็ได้นะคะแต่ว่า เราชอบใส่หน่อหวายจะมีความขมนิดๆอร่อยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวนะคะทุกคนขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมือแล้วนะคะ ข้าวเหนียว ตักไป อืม แซ่บ หอมแดงก็จะมีความหวานตำมะเขือใส่ หน่อหวายด้วยนะคะควรจะมีความขมนิดๆยอดผักกระถินก็มีนะทุกคน แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อืม อร่อย เข้ากันหอมแดง อืม อร่อยมาก